ยุคนี้ชักอยู่ยาก ล่าสุด บัวผันทังโส ลูกทุ่งหมอลำตัวแม่แห่งค่ายท็อปไลน์แทบหมดแรง โดนขโมยเงินมาลัยที่ เอฟ ซี ให้มารวมไว้ สอง ปีกว่า ห้าหมื่น บาท ตั้งใจจะให้เป็นของขวัญพ่อกับแม่ในวันปีใหม่ แต่หายเกลี้ยง บัวผันโพสต์ว่าเงินรางวัลพวงมาลัยเก็บมากว่า สอง ปี ราวๆ ห้าหมื่น หมดเกลี้ยงเพราะโดนขโมย คนทำก็ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไร เงินอย่างอื่นจะไม่เคืองสักนิด แต่นี่เงินรางวัลที่แฟนคลับแฟนเพลงญาติพี่น้องให้มา มันมีคุณค่าทางจิตใจของบัวคัก หาคนเฮ็ด จับมือดมกับบ่ได้ ถามว่าเสียดายบ่เงินสำนี้ บ่เสียดายเลย แต่ค่อยเสียใจ เสียความรู้สึกคัก ไผทำแบบใดก็ได้แบบนั้น ก่อนที่หลุยผู้จัดการแม่บัวผันเผยกับข่าวลูกทุ่งว่า ช่วงก่อนปีใหม่เรากลับจังหวัดอุบลกัน เพราะบ้านอยู่กทม ปรับปรุงต่อเติมมาลัยที่แขวนเต็มห้อง แม่เอาบูชาไม่เคยแกะใช้ เก็บไว้กว่า สอง ปีก็ราวๆ ห้าหมื่น บาท สิ้นปีแม่บัวผันกะจะมอบให้คุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญปีใหม่ พอกลับอุบลก็แกะมาลัยใส่ถุง เอากลับใส่รถตู้ไปด้วย พอพ่อแม่มาทำบุญบ้านที่จังหวัดกรุงเทพจะให้ท่านตอนนั้น พอกลับมาถึงจังหวัดกรุงเทพช่างทำบ้านยังไม่เสร็จ ประกอบเฟอร์นิเจอร์อะไรด้วย เด็กก็เอาถุงเงินนั้นไปยัดตู้เสื้อผ้าอีกห้อง พอช่างทำบ้านเสร็จทุกคนก็เหนื่อย ก็เลยลืมเรื่องถุงเงินนั้นไปเลย เด็กจำได้ว่าเอาไว้ห้องแดนเซอร์ คือถุงใหญ่นะ ไม่รู้ว่ามันหายตอนไหน เพิ่งคิดได้เมื่อคืนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา หากันดูก็ไม่เจอถุงเงินแล้ว กำลังไล่ดูกล้องวงจรปิด แต่ในห้องจะไม่มี ต้องดูบริเวณหน้าห้องและบริเวณรอบๆ คือแม่บัวผันบอกมันมีคุณค่าทางจิตใจ ตังในกระเป๋าหายก็ไม่เท่าไหร่ จริงๆที่หายก็มีมาลัยของหลุยก็เกือบหมื่นค่ะ ถ้ายังไงแม่บอกอาจจะต้องแจ้งความหาตัวคนร้ายค่ะ ช่วงนี้โควิดทุกคนก็ลำบาก แต่ก็ประมาทเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ขอให้แม่บัวผันได้มาลัยคืนเร็วๆนะครับ